ทำบะหมี่หน้าหมูตุ๋นกินกันค่ะทุกคน หลังจากที่อีกคลิปหนึ่งเราทำหมูตุ๋นไปแล้วนะคะ ตั้งน้ำเพื่อลวกเส้นบะหมี่ น้ำนี้ให้เดือดก่อนนะคะ ค่อยเอาเส้นบะหมี่ลง ในน้ำเราจะใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อไม่ให้เส้นบะหมี่ข้าวเหนียวติดกัน เส้นบะหมี่สุกเขาจะลอยขึ้นมา แล้วก็ใช้ตะเกียบนี่ช่วยเขาหน่อย นำไปแช่ในน้ำเย็นหนึ่งครั้ง ค่อยนำไปใส่จาน จากนั้นเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่กระเทียม เพื่อที่จะผัดถั่วงอกและใบกระเทียม ขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือหรือจะใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสหอยก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะทุกคน ผัดถั่วงอกและใบกระเทียมให้เขายุบลงนิดหน่อยพอ จากนั้นนำไปโปะที่หน้าชามบะหมี่ แต่งหน้าด้วยกระเทียมเจียว และซอสพริกถั่วที่เราทำไว้ อันนี้เราจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ จากนั้นตักหมูตุ๋นราดค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ
หอมน่ากินมาก